อยาก move on จากคนรักเก่าต้องทำยังไง ตัดใจจากคนที่ชอบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ยิ่งกับความรักที่เพิ่งเริ่มต้น แต่ดูมีแววว่าจะนกเนี่ย จะทำยังไงดี PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีวิธีตัดใจจากคนรักเก่ามาฝาก สำหรับสาวๆที่พร้อมจะ move on อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องยอมรับก่อนว่ารักครั้งนี้ต้องจบลง รู้ทั้งรู้ว่ายิ่งเพ้อถึงเขาหรือเพ้อถึงเธอคนนั้นมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งตัดใจได้ยากขึ้นเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้าตั้งใจจะเลิกรักใครสักคนให้ได้ สเต็ปแรกก็ต้องเริ่มจากการดึงสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เลิกมโน แล้วยอมรับความจริงว่าความรักของเรากับเขาเนี่ย มันจบลงแล้วจริงๆ จะช่วยทำให้เราทำใจได้ และยังสามารถกลับมาทำสิ่งต่างๆได้เต็มที่มากขึ้นอีกด้วยนะคะ สอง ตัดขาดจากทุกทาง อย่าให้เหลือใย หลายๆคนที่ยังตัดใจจากคนที่ชอบไม่ได้ เดินต่อไปแค่ไหนก็วนกลับมาอยู่จุดเดิม ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ายังคุยกันอยู่ หรือว่ายังคงต้องเห็นหน้ากันทุกวัน ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องตัดขาดการติดต่อแบบทุกทางเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลไหนๆ บล็อกได้ก็ยิ่งดี หรือถ้าทำไม่ได้ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการสนทนาซะ ถ้าเขาทักมาก็ตัดบทบ้าง หรือบางครั้งอาจจะต้องหัดโกหกเพื่อรักษาหัวใจของตัวเองบ้าง เช่น กำลังยุ่งอยู่ ไม่สะดวกคุย อย่างนี้เป็นต้นค่ะ สาม ให้นึกถึงแต่ข้อเสียของเขา เวลาที่เราหลงรักใครมากๆเนี่ย ก็มักจะมองเห็นแต่ด้านดีของเขาใช่ไหมล่ะคะ แต่ในทางกลับกัน ไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์ไปทุกอย่างนะคะ ดังนั้นลองหันมาโฟกัสข้อเสียของเขาดูบ้างค่ะอาจจะทำให้ลดอาการคลั่งรักลงไปได้ อะไรที่แย่ๆของเขาน่ะ ขุดขึ้นมาให้หมด ทั้งนิสัยของเขาที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เขาเคยใจร้ายกับเรา คำพูดที่ทำให้เราสะเทือนใจอะไรทำนองนี้ ถ้าหากหาไม่ได้จริงๆ ก็เอาตรงที่เขาดีเกินไปนี่แหละค่ะ ข้อเสียสุดๆ จะได้เห็นจริงๆว่าเขาไม่ได้ชวนให้น่าหลงไหลอะไรสักเท่าไหร่หรอก สี่ ปรับกิจวัตรใหม่ หางานอดิเรกทำ อีกวิธีตัดใจที่จะทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่านอยู่กับลูปเดิมๆนั่นก็คือปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันใหม่ค่ะ จากที่เคยตื่น แปดโมงแล้วทักหาเขาก็เปลี่ยนเป็นตื่นเร็วขึ้นเพื่อมาออกกำลังกาย หรือเตรียมอาหารเช้าน่ากินน่ากินเพื่อตัวเองก่อนที่จะเริ่มทำงาน หาเทรนด์การแต่งหน้าแต่งตัวเปลี่ยนลุคบ้างนะคะ จากนั้นลองใช้ชีวิตให้สนุกขึ้น ด้วยการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารศิลปะคลาสเต้นเลี้ยงแมว หรือเล่นกีตาร์ก็ดีเหมือนกันนะคะ ห้า ปรับปรุงตัวเองใหม่ เวลาที่โดนเทเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกค่ะว่าตัวเองไม่มีค่าพอ คิดแล้วท้อแท้ใจขึ้นมา เรียกว่าไปต่อไม่ไหวใช่ไหมล่ะคะ แต่รู้ไหมคะว่าความรักที่เจ๋งที่สุดนั่นก็คือการรักตัวเองนะคะ ดังนั้นใช้โอกาสนี้แหละค่ะ หันกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น วางแผนเรื่องการเรียน วางแผนเรื่องงาน วางแผนการใช้ชีวิต สิ่งที่จะต้องทำในอนาคต อย่างเช่น เตรียมไปเรียนต่อมองหาช่องทางทำงานอื่น เสริมพลังใจของตัวเองให้แกร่งขึ้นเป็นต้น หก หาคนใหม่มาดามใจ ถ้าชอบเขาแล้วไปไม่ถึงฝั่งฝัน ทำไมไม่หาคนใหม่เลยล่ะคะ ส่วนคนเก่าก็เทไปเลยค่ะ วิธีตัดใจนี้จะเป็นการรับมือกับความผิดหวังของคน fierce คน cool ลุกขึ้นมาสะบัดบ๊อบแล้วเดินหน้าสานสัมพันธ์ใหม่ไปเลย work อยู่นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าแหมการจะรักใครก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆจริงๆเหอะ แต่อยากจะบอกนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายให้เป็นแฟนก็ได้ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน คุยกันชิลๆ บางทีอาจจะมีจุดที่เราคลิกกันได้นะคะ สาวๆ คะ โบราณว่าไว้ตัดบัวอย่าให้เหลือใย ตัดใจจากคนที่รักก็เช่นกันนะคะ รักเขามานานแล้ว ถึงเวลาหันมารักตัวเองและคนรอบข้างบ้างค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆ สำหรับผู้หญิงได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ